สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นน้ำหมักจากเปลือกสับปะรดค่ะ เดี๋ยวยายจะแหวกให้ดูนี่เราหมักไว้ เห็นน้ำไหมคะ น้ำใสๆ อันนี้มันเป็นฝ้า ปกติถ้าสะอาดไอ้พวกนี้กินได้นะคะ กินได้ เนี่ยค่ะ ทีนี้เราทำสำหรับน้ำหมักอเนกประสงค์ อย่างน้อยสามเดือน อันนี้ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะ เป็นเหมือนไวน์เลย กลิ่นเป็นแบบไวน์เลย ไม่มีกลิ่นเน่าของสับปะรดค่ะ บางครั้งเราก็ใส่มะนาว เปลือกมะนาวไป ทำยายก็จะทำน้ำยาอเนกประสงค์ ซึ่งผสมกับ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็เกลือค่ะ ซึ่งในในคลิปของยายก่อนหน้านี้ยายทำให้ดูแล้วนะคะว่าทำอย่างไร ทีนี้จะบอกเอ่อเพื่อนๆที่ดูคลิปของยายว่าพวกเปลือกผลไม้ต่างๆเนี่ยไม่ใช่แต่สับปะรดนะ ไม่ใช่แต่สับปะรดที่เราจะทำน้ำหมักพวกนี้ได้นะคะ อย่างอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดู จะพามาดูอีก อีก อีกถังหนึ่ง ถังนี้ค่ะ คือเราจะซื้อ อันนี้ถังเล็กนะ เราจะซื้อผลไม้ต่างๆมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะ เอ่อ เสาวรสอันนี้ค่ะ ยายก็พบว่าการทำเสาวรสนี้ก็โอเคนะ พอพอดีพอๆกับ เอ่อ น้ำสับปะรดค่ะ นะ เสาวรสเนี่ยค่ะ มันมีความเปรี้ยว เนี่ยค่ะ นี่เมื่อกี้ยายเพิ่งใส่ไป เราซื้อทยอยกินไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลือก จะบอกคนที่บ้านว่าเปลือกอย่าทิ้ง เราก็จะหมักหมักไว้ นี่การหมักเราก็หมักด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้น้ำตาลทรายปกติก็คือสามโลของเปลือกผลไม้นะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งโลนะ ทรายแบบไม่ฟอกแบบไม่ฟอกสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็น้ำสิบ เอ่อ สิบลิตรนะ ก็ ก็สัดส่วนอย่างนี้ แต่ยายเดี๋ยวนี้ทำจนชิน เราก็จะใส่ เอ่อ ให้มันจะกะเอาเองค่ะ แต่อัตราส่วนก็คือแบบนั้น หนึ่ง หนึ่ง สาม สามเปลือกผลไม้นะคะ สามต่อหนึ่งกิโลน้ำตาลทราย ต่อน้ำสิบลิตรเนี่ยค่ะ นะ อันนี้ก็ยายก็จะหมักไว้เรื่อยๆ บางทีเราก็จะใส่เปลือกมะนาว ทีนี้เปลือกมะนาวทำอย่างเดียวนี่มันก็ไม่โอเค เพราะเปลือกมะนาวมันก็จะมีน้ำมันค่ะ น้ำมันตรงเนี้ย น้ำมันมากไปมันก็จะไม่โอเค เราก็จะใช้สับปะรดใช้มะเฟือง ใครมีมะเฟืองก็ใส่ไป แต่ว่าเสาวรสนี่ดีแน่นอน เพราะที่บ้านนี้จะซื้อทานประจำ พอเราหมักนี่มันจะมีความนิ่มเห็นไหม เออเราก็ใส่น้ำตาล ยายก็จะเติมไปเรื่อยๆเนี่ยเหลือครึ่งโลก็ใส่ลงไป เติมน้ำลงไปนะ สามเดือนเป็นอย่างน้อยค่ะ เราก็จะมาทำน้ำยาอเนกประสงค์ ซึ่งน้ำยาอเนกประสงค์นี่ดีมากๆเลยค่ะ เอ่อ ยายจะใช้ซักผ้าค่ะ ยายทำตั้งแต่ปี ห้าสอง ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนตั้งแต่นั้นมายายไม่เคยซื้อผงซักฟอกเลยนะ เอ่อ เราก็จะใช้ซักผ้า แต่น้ำยาปรับผ้านุ่มนี้เราซื้อใส่ปกติค่ะ นะ นี่ถ้ามีเวลายายอยากจะทำน้ำยาปรับผ้านุ่มเองด้วยซ้ำ แต่ไม่เอาละ บางครั้งเราก็เวลาเราก็ต้อง เอ่อ ไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ อะไรที่ไม่ที่เครียดเกินไปเราก็ไม่ทำ อันนี้ไม่เครียดค่ะ เราทำไว้นะ เอ่อ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเนี่ยพอสามเดือนเราน้ำเนี่ยกรองสะอาดนะคะ แล้วเราก็ไปใช้ เอ่อ น้ำสิบลิตรเนี่ยต่อ เอ่อ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล ต่อเกลือครึ่งกิโลเนี่ยเห็นไหมต่อเกลือครึ่งกิโล เกลือก็จะเป็นเกลือป่นค่ะ คนไปคนมาก็จะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ ซึ่งยายจะใช้ซักผ้า แต่ที่ดีๆที่ดีที่สุดคือซักผ้าขี้ริ้ว ใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีกลิ่น เอ่อ ไม่ ไม่ชวนประสงค์เนี่ยค่ะ ดีมากๆเลย เอ่อ ถูห้องน้ำก็ดีค่ะ สำหรับบ้านยายจะไม่ล้างจานนะคะ เพราะว่าลูกที่บ้าน เอ่อ สองคน โดยเฉพาะสองคนนี้ก็เป็นหมอค่ะ เขาก็ไม่อยากให้แม่ใช้ล้างจาน เราก็ใช้น้ำยาล้างจานที่เขาทำขายตามปกติค่ะ แต่ซักผ้าโอเคนะคะ กลิ่นมันไม่เหม็นค่ะ เราหมักต้องเกินสามเดือนนะ เดือนเดียวมันยังมีกลิ่นบูดของพวกผลไม้เนี่ยค่ะ นะ โอเค นั่นแหละ แล้วเราก็ไว้ใช้ ยายทำทิ้งเยอะเลย อันนี้เราก็ปิดฝาไว้นะ ปิดฝาไว้ ไม่ให้ เอ่อ แดดส่อง อันนี้ก็อยู่ตรงร่มๆต้นไม้เนี่ยค่ะ ต้นไม้เนี่ยค่ะ เอาเก็บไว้ อันนั้นก็เป็นถัง ยายก็จะทำไว้เยอะ หลังบ้านเนี่ยค่ะ ทำไว้ โอเค ก็พามาดู เอ่อ น้ำหมักเพื่อทำน้ำยาอเนกประสงค์ หรือแค่น้ำยาอันเนี้ยแค่นี้เองเราก็อาจจะไป เอ่อ ล้างห้องน้ำหรืออะไรก็ได้ค่ะ นะ โอเคเลย ทำกันนะคะ ใครมีผลไม้ที่บ้านอะไรที่เหมาะนะ ก็ทำได้เลยค่ะ บางบ้านมีมะเฟืองเยอะ มะเฟืองกินเยอะๆก็เลือดจางไม่ดี ก็เอามาทำพวกนี้ได้ค่ะ นะคะ ทำกันนะคะ ยุคประหยัด แล้วก็เพื่อสุขภาพนุ่มมือดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ